Re:Zero ในสัปดาห์นี้ถือว่าเป็นสัปดาห์ทองของเขาใช่ไหมครับ เป็นสัปดาห์ที่ถ้าเกิดว่าเราดูจากนี่ครับผมเป็นลำดับตารางตรงนี้ด้วย โอ้โห อันดับห่างกันราวฟ้ากับเหวเลยทีเดียวนะครับผม ยาฮาริอยู่ในระดับ ranking ที่แทบจะเกาะแบบไม่ถึงหนึ่งไม่ถึงครึ่งด้วยนะกับตัว Re:Zero นะครับผมนะ ห่างกันเยอะมากจริงๆถ้าเกิดเป็นโพลใน Reddit นะครับผม เออผมผมเคยพูดถึงเรื่องของการสไตล์ในการดูอนิเมะของผมอยู่นะครับผมนะ คุณภาพที่ดีเนื้อเรื่องที่น่าสนใจหรืออะไรต่างๆนานาเนี่ยในหลาย ๆ ครั้งเนี่ยผมผมรู้นะครับว่าบางเรื่องเนี่ยถึงแม้ว่าเนื้อเรื่องมันอาจจะดูเหมือนเดิม มันอาจจะดูไม่ค่อยมีอะไรแปลกใหม่ก็ตามอะ แต่ หลาย ๆ ครั้งครับผมนะสิ่งที่มันน่าสนใจจริงๆหรือสิ่งที่ทำให้ผมรู้สึกว่าผมมีไฟในการดูอนิเมะต่อไปเรื่อยๆ ผมยกให้เป็นเรื่องของความครีเอทีฟมากกว่า ผมยกให้เป็นเรื่องของความแปลกใหม่ของเรื่องมากกว่าได้แบบว่า เรื่องสามารถเอาอะไรมานำเสนอใหม่ได้ไหมเป็นไอเดียก็ดีเป็นการขยายความสิ่งที่ตัวเองเคยมีอยู่ก็ดีทำให้มันเป็นอะไรที่ยิ่งใหญ่มากขึ้นทำให้มันเป็นอะไรที่กว้างขึ้นหรืออะไรแต่อย่างใดนะครับ แต่ว่าในสัปดาห์นี้ถึงแม้ว่าจะเป็นสัปดาห์ทองของ Re:Zero แต่ผมกลับมองว่ากลับเป็นสัปดาห์นึงที่แอบจะอ่อนที่สุดของ Re:Zero ด้วยซ้ำเพราะว่าในใจหนึ่งผมมอง Re:Zero แบบนี้ ในตอนนี้เนี่ยมีทั้งฉากที่ผมชอบ แล้วก็ไม่ชอบผสมผสมกันนะครับในระดับที่แทบจะเท่ากันเลยก็ว่าได้ สิ่งที่ผมชอบกับ Re:Zero ในภาคสองในที่มันเริ่มที่จะเปลี่ยนแปลงมามากขึ้นเรื่อยๆคือเรื่องที่ว่าผมอะกลับไม่ได้มองว่ามันเป็นแนวดราม่าผมกลับว่าเรื่องราวของ Re:Zero ในด้านของความซับซ้อนในด้านของเหมือนกับเป็นแบบการชิงไหวชิงพริบกันระหว่างตัวร้ายกับตัวดี เรื่องราวของการค้นหาคำตอบความลับ การเล่นจิตวิทยาการคุยกันอะไรนู่นนี่นั่น ฉากรอสวอลกับตัวของซูบารุเวลาสองตัวนี้คุยกันเป็นฉากที่ผมชอบมากที่สุดภายในเรื่อง ผมไม่ได้ชอบฉากที่แบบว่ามีกระต่ายมากินซูบารุหรืออะไรยังไง ผมกลับมองว่าฉากเหล่านี้มันเป็นฉากที่มัน cringe นะครับผมมัน cringe มากแล้วจริงๆ Re:Zero จะเล่นมุกแบบนี้กี่รอบผมถามจริงนะครับเพราะว่าภาคที่แล้วครูก็เล่นไปแล้วนี่นะครับผมไอ้ภาพแบบเป็นแนวแบบเป็นทุ่งหิมะแล้วก็เหมือนกับมีแบบซูบารุตายอย่างอนาถอะไรก็ว่ากันไปนะครับเราเล่นมุกแบบนี้ตั้งหลายรอบแล้วนะ แต่ว่าแน่นอนว่าสิ่งที่ผมไม่เคยเห็นจาก Re:Zero มาก่อน แล้ว Re:Zero อ่ะมันทำออกมาแล้วผมรู้สึกว่าเฮ้ยแบบนี้แหละคือมันเป็นสิ่งที่ผมรู้สึกว่ามันมันทำให้เรื่องอ่ะจากที่แบบมันเป็นเรื่องแบบแนวแบบให้เราเห็นแต่ซูบารุตายเลยนู่นนี่นั่นอ่ะมันเปลี่ยนบรรยากาศใหม่เว้ยคือบางครั้งอ่ะคนเราจะไว้ใจกันหรือไม่อ่ะทุกๆครั้งที่เวลาซูบารุกับตัวลอสวอลคุยกันอ่ะมันจะมีคำถามหลายๆคำถามที่เหมือนกับเป็นการพิสูจน์แล้วเหมือนกับจะเป็นเกมทางความคิดที่เหมือนกับประมาณว่าซูบารุพยายามจะพิสูจน์ว่ารอสวอลเป็นตัวจริงตัวปลอมหรือเปล่ารอสวอลเองก็เหมือนกับพยายามจะหาความไว้ใจจากซูบารุแล้วก็มีประเด็นของเบียทริสนะครับในตอนที่แล้วที่แบบว่าก็ซูบารุก็สงสัยว่าเบียทริสเป็นใครหรืออะไรต่างๆนานาว่ากันไป แล้วก็เหมือนกับมีคำถามที่แบบโคตรน่าสนใจคำถามนี้ครับผมนะเป็นคำถามแทงใจดำที่ซูบารุเหมือนกับแบบก่อนที่จะออกไปจากห้องใช่ไหมครับก่อนที่แบบว่าหลังจากที่ตัวของแบบแรมกับตัวของแบบเพื่อนมันมาช่วยเนี่ยก็คือประมาณว่าก็มาหารอสวอลก่อนแล้วก็ถามเกี่ยวกับเบียทริสว่าเบียทริสเนี่ยเป็นคนทรยศเราหรือเปล่า หรือว่าเบียทริสเป็นแบบลัทธิแม่มดหรือเปล่า คือตัวของซูบารุถามรอสวอลว่า กูไว้ใจมึงได้ไหม แค่คำถามนี้คำถามเดียวเป็นคำถามแบบว่าจี้ใจมากครับจริงๆคือเป็นคำถามที่แบบเรียกว่าดีทำให้เราได้เห็นถึงแบบความเจ้าเล่ห์ของรอสวอลเห็นถึงแบบความชาญฉลาดของแบบซูบารุที่ซูบารุในเร็วเดียวกันเนี่ยพยายามที่จะพิสูจน์หลายๆอย่างไม่เหมือนกับผีผามที่หลายๆช่วงที่ผ่านมาที่แบบเราเห็นในภาคแรกใช่ไหมครับที่แบบว่าภาคแรกคือซูบารุเอาแต่การเหมือนกับอยากจะรีบตายอยากจะเหมือนกับแบบทำตัวผีผามแบบเข้าไปพูดจากระโชกห้างใส่คนอื่นเขาอะไรนู่นนี่นั่นแต่รอบนี้ซูบารุค่อยๆคุยซูบารุเหมือนกับค่อยๆที่แบบกเกลี่ยทำความเข้าใจแล้วก็เหมือนกับพยายามที่จะเขาเล่นเกมทางความคิดแล้วกันว่าคุณเป็นตัวร้ายหรือว่าฉันเป็นตัวดีหรือว่าใครเป็นตัวอะไรกันแน่คันไว้ใจได้หรือว่าเป็นพวกเดียวกันหรือไม่ประมาณนี้ผมรู้สึกว่าสิ่งแบบนี้แหละมาเป็นสิ่งที่แบบทำให้ตัว Re:Zero เติมเต็มในด้านของความแปลกใหม่ที่เยอะเติมเต็มในด้านของแบบเป็นไอเดียใหม่ๆที่มันจะขยายความให้จากที่เรื่องนี้มันเป็นเรื่องแบบแนวซูบารุ reset แล้วก็ตายแล้วก็เกิดใหม่ตายแล้วก็เกิดใหม่กลายเป็นแนวที่มันอยู่เหนือกว่านั้นคือมันเป็นแนวที่เกี่ยวข้องกับเรื่องราวของการที่ซูบารุเนี่ยจะได้เห็นเหมือนกับเป็นมุมมองของโลกเป็นเรื่องราวของการตามล่ากันของความแตกต่างทางความคิดระหว่างคนที่เชื่อในแม่มดหรือแม้แต่กลุ่มของคนที่สนับสนุนมิโกะมังกรที่อยู่กันคนละพรรคคนละพวกเหมือนกันนะครับผมคือแบบโว้ไอเรื่องราวแบบนี้แหละเป็นสิ่งที่แบบผมรอดูแล้วก็รอสนใจจาก Re:Zero แต่ว่าตอนเนี้ยตอนที่แปดของ Re:Zero ในภาคสองเนี่ยมันกลับกลายเป็นตอนนึงที่เหมือนกับอยู่ดีๆอะ Re:Zero มันกลับไปอยู่ในสิ่งที่ผมไม่ค่อยเห็นด้วยตั้งแต่ในตอนภาคแรกๆแล้วล่ะมันคือเรื่องราวของการที่แบบเรื่องพยายามจะยืดเนื้อเรื่องแล้วยืดเนื้อเรื่องในการเอาฉากดราม่าโดยการเหมือนกับเอาการตายของซูบารุอะมาเหมือนกับขยายเรื่องให้มันกว้าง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 ขึ้นแล้วเหมือนกับพยายามจะทำให้แบบว่าแผนการหรือว่าการวางความรัดกุมของแบบตัวร้ายนี่คือแบบว่าโอ้โหแบบไม่ว่าซูบารุจะทำไงก็ตายหรืออะไรต่างๆนั้นนู่นนี่นั่นนะแต่ว่าบางครั้งอะผมคิดในมุมมองแบบนี้ถ้าเกิดว่าใครจำได้ในตอนภาคแรกๆของแบบเออ Re:Zero นะครับผมนะในตอนช่วงภาคแรกของแบบภาคภาคแมนชั่นอะถ้าพูดง่ายๆนะครับผมคุณเห็นว่าในภาคคฤหาสน์อะข้อเสียหนึ่งของภาคคฤหาสน์คือเรื่องที่ว่าภาคคฤหาสน์ใจความสำคัญของมันจริงๆหรือว่าในเนื้อเรื่องของมันจริงๆอะมันมีน้อยมากเพราะท้ายสุดมันก็มีแค่ว่าโอเคซูบารุคือเหมือนกับไปเจอสองพี่น้องแล้วสองพี่น้องเขาอาจจะไม่ไว้ใจเราแล้วก็มีแม่มดมาผสมอีกก๊กหนึ่งเลยนู่นนี่นั่นคือคือผมรู้สึกว่าตอนนี้ Re:Zero มันเหมือนกับมันเป็นเรื่องที่แบบมันพยายามจะทำให้ตัวเองซับซ้อนมากเกินเหตุอะ ทั้งที่จริงแล้วเนี่ยในใจความสำคัญของมันมันแทบจะไม่มีอะไรเว้ยมันแค่เป็นเรื่องที่พูดแบบถ้าเกิดเป็นภาคคฤหาสน์คือพูดถึงเรื่องราวของความไม่ไว้ใจกันของคนในคฤหาสน์อะไรก็ว่าไปถ้าเป็นในภาคสองก็คือภาคมิโกะมังกรรวมไปถึงภาคล่าปาวาอะไรนู่นนั่นก็พูดถึงเรื่องราวของแบบการเมืองภายในโลกของ Re:Zero ด้วยแบบว่าการเมืองโลก Re:Zero เนี่ยมันมีคนแบ่งพรรคแบ่งฝ่ายที่แบบว่ามันแตกต่างกันไปและในขณะเดียวกันก็มีกลุ่มล่าแม่มดอะไรนู่นนี่นั่นภาคนี้ประเด็นคือว่า point มันต้องการจะสื่อถึงอะไรนี่คือสิ่งที่ผมอยากจะรู้มากแล้วยอมรับตามตรงว่าปัจจุบันเนี่ยดูมาประมาณแปดตอนแล้วผมไม่รู้เลยครับว่าใครสู้กับใครตอนนี้แล้วมันเป็นเรื่องที่มันแอบมั่วคือมันแอบมั่วในเชิงเหมือนกับแบบในการปฏิบัติต่อเรื่องเองเหมือนกับเป็นแบบรูบิกที่แบบว่าทำให้แบบว่ามันมีหลายหน้าไปเข้าไว้ทำให้แบบว่ามันดูแก้ยากแต่ว่าถามว่าจริงๆแล้วเนี่ยผลลัพธ์ในตอนจบที่แบบว่าพอเราคลายรูบิกรูบิกไปได้แล้วปุ๊บในเนี่ยมันเป็นอะไรที่มันน่าดูหรือมันเป็นอะไรที่แบบว่ามันแบบ อะไรขนาดนั้นไหมครับผมว่าไม่รู้ว่ะเอาจริงๆครับสิ่งที่ภาคนี้ตอนนี้มันเป็นคือว่ามันเป็นภาคหนึ่งที่แบบว่า exposition มันเยอะข้อมูลมันเยอะฉากเลื่อยเปื่อยมันเยอะฉากเหมือนกับเป็นแบบเอ่อตัวละครแปลงร่างฆ่ากันผมผมอยากจะบ่นแบบนี้มันอาจจะดูแปลกนะแต่ว่าคือถึงจุดนั้นนะผมรู้สึกว่าซูบูรุมันไม่น่าจะตายบ่อยขนาดนั้นไงไอ้เรื่องราวของกาฟิลซึ่งผมไม่เคยเห็นด้วยเลยนะที่แบบให้กาฟิลมาเหมือนกับเป็นตัวละครแบบแนวแบบหัวร้อนแล้วก็เหมือนกับฆ่าทุกคนในหมู่บ้านที่แบบอยู่ในตอนนี้นะเพราะผมรู้สึกว่าเออกาฟิลมันดูหลุด character กาฟิลนิดนึงเว้ยเพราะสิ่งที่เราเข้าใจกับกาฟิลคือว่ากาฟิลถึงแม้ว่าเขาจะเป็นคนที่แบบหัวร้อนเขาเป็นคนอารมณ์ร้อนเขาเป็นคนที่แบบว่าทำอะไรก็ไม่คิดหน้าคิดหลังดีๆอ่ะแต่ถึงจุดนั้นอ่ะเขายังเหมือนกับมีจิตใจที่แบบค่อนข้างที่จะเปิดรับกับหลายๆคนอยู่ยอมฟังที่ซูบารุพูดหรือนู่นนี่นั่นอ่ะเพราะว่าพูดตามตรงแล้วกันผมเคยพูดถึงเรื่องนี้ไปเยอะแล้วนะครับไอ้เรื่องราวของกลิ่นแม่มดเนี่ยถ้าจะระแวงก็ระแวงเว้ยเพราะว่าถ้าเกิดว่ามันได้กลิ่นแม่มดมาจริงๆปุ๊บแบบถึงเวลานั้นน่ะถ้าจะไม่ไว้ใจเขาจริงๆก็ไม่ต้องไว้ใจเขาเลยตั้งแต่แรกก็ได้แต่นี่คือเหมือนกับประมาณว่าพอเหมือนกับพอเขาตายแล้วเหมือนกับกลิ่นแม่มดมันเริ่มเข้ามาใหม่มากขึ้นกาฟิลก็เหมือนกับเริ่มไม่ไว้ใจเขาขึ้นมาอีกรอบนึงอ่ะคือผมรู้สึกว่ามันดูแปลกกับ character ไปนิดนึงอ่ะเพราะเราเข้าใจว่ากาฟิลถึงแม้ว่าจะหัวร้อนถึงแม้ว่าจะไม่เชื่อใจอะไรซูบารุนู่นนี่นั่นอ่ะแต่เขายอมรับฟังนะถ้ามีเหตุผล เพราะว่าไม่งั้นนะเราก็ไม่เห็นในสิ่งที่มันเกิดขึ้นในประมาณตอนที่สี่หรอกที่แบบว่าตอนที่ซูบารุเข้ามาใน Sanctuary แรกๆอ่ะแล้วกาฟิลก็โจมตีซูบารุแบบนี้เหมือนกันอ่ะแต่พอซูบารุพยายามจะคุยด้วยเหตุเป็นผลปุ๊บกาฟิลก็ยอมรับฟังแล้วก็เหมือนกับยอมมองว่าเขาเป็นเรียกว่าไงคือคือกาฟิลไม่ได้เป็นตัวละครหัวร้อนขนาดนี้ไงแล้วผมผมก็เลยไม่เห็นด้วยในตอนนี้ที่แบบว่าทำไมถึงสร้างกาฟิลมามันก็เป็นคนหัวร้อนแบบนี้เพราะตอนแรกอะผมคิดว่าเรื่องมันจะจบประมาณว่าเหมือนกับพอกาฟิลกำลังไล่ล่าใช่ปะแล้วซูบารุมันก็ไปพูดแบบว่าเฮ้ยกาฟิลมึงเห็นไหมเนี่ยว่าสิ่งที่มึงทำอะมันส่งผลร้ายมากแค่ไหนถ้าเรามาร่วมมือกันมันจะดีกว่านี้ไหมวะเฮ้ยมึงกูมีเรื่องจะบอกเป็นเรื่องของแม่อะไรก็ได้คือแบบมันมีสิ่งที่ซูบารุสามารถพูดกล่อมตัวแบบกาฟิลได้เลยนู่นนี่นั่นอะแล้วยอมรับตามตรงว่าไอฉากโลกหิมะตัวเนี้ยซึ่งน่าจะ reference ตอนปักหรือเปล่าอันนี้ผมไม่มั่นใจนะครับนะที่แบบว่าปักมันเคยแช่แข็งโลกเฮียอะไรอย่างเนี้ยผมจำไม่ได้แล้วแต่ว่าไอฉากเนี้ยที่แบบว่าเป็นฉากที่โดนกระต่ายกินเนี่ยมันถึงพริกถึงขิงในด้านของแบบคือถ้าเกิดว่าเป็นจุดที่สยองสุดคือแบบว่าเนี่ยตอนที่มันควักไส้ออกมาแล้วเหมือนกับมันกินไส้แล้วแบบว่าซูบารุร้องเนี่ยอันเนี้ยผมว่าเป็นจุดที่สยองแต่นอกนั้นอะไอกระต่ายนี่ต่างๆนานาผมรู้สึกว่าเหมือนกับเรื่องจะทำโจ๊กมั้งจะทำเหมือนกับเป็นแนวแก๊กแบบเขาเรียกว่าเป็นซีรีส์แบบแนวแบบเน้นสยองแบบแปลกๆกระต่ายกินคนดอกไม้กินคนอะไรอย่างเงี้ยคือผมคิดว่ามันเป็นฉากที่แบบมันแอบ wacky แต่ว่าถึงเวลานั้นคือผมไม่รู้ว่าผมจะรู้สึกแบบไหนดีอะคือจะกลัวผมก็ไม่เชิงกลัวจะตลกผมก็ไม่เชิงตลกอ่ะผมมองว่ามันเป็นฉากแปลกๆที่แบบว่าเรื่องเหมือนกับพยายามจะทำมาให้เรารู้สึกเหมือนกับแบบ เรียกว่าได้เห็นความทรมานของซูบารุหรอซึ่งแบบผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าซูบารุจะต้องทรมานอีกกี่รอบแบบนี้แค่ไหนทั้งที่จริงแล้วเนี่ยเรื่องมันสามารถเอาฉากทรมานซูบารุตรงนี้เนี่ยไป คือเอาจริงๆนะพูดตามตรงแล้วกันเว้ยซูบารุสามารถโดนกาฟิลตบตายแต่ตรงนี้ไปปุ๊บใช่ป่ะพอโดนกาฟิลตบตายไปปุ๊บแล้วไปหาเอจิน่าเลยก็ได้คือมันไม่เห็นมีความจำเป็นที่แบบต้องเหมือนกับไปโชว์ฉากกระต่ายตรงนี้เลยเอคิโตน่าเนี่ยก็คือเหมือนกับแกเนี่ยกลายเป็นคนเดียวที่ซูบารุสามารถสารภาพได้ว่ากูตายแล้วกลับมาเกิดใหม่ได้ซึ่งเอคิน่าก็เหมือนกับมึนๆอ่ะคือเหมือนกับประมาณว่าเออแล้วไงก็เป็นเวทมนต์แบบกากาที่แบบกูก็ใช้อะไรอย่างงี้ <laughs> จริงๆนะฉากนี้เป็นฉากที่น่าสนใจในมิติหนึ่งคือมิติที่ว่ามันไม่ใช่ว่าเป็นมิติที่ซูบารุเขาซึ้งหรือว่าเขารู้สึกว่าเขาได้ปลดปล่อยเพราะว่าเอคิน่ากลายเป็นคนเดียวที่ซูบารุสามารถพูดเกี่ยวกับเรื่องนี้ได้แต่สิ่งที่มันน่าสนใจคือเรื่องที่ว่าพอซูบารุแลกเปลี่ยนข้อมูลตรงนี้กับเอคิน่าแล้วเนี่ยเอคิน่ามันจะมีประโยคหนึ่งที่มันเหมือนกับพูดเป็นในเชิงเหมือนกับพยายามจะกล่อมซูบารุแหละแต่ว่าจริงๆแล้วว่าซ่อนในเยอะมากนะครับผมในหนึ่งคือมันเป็นในที่เหมือนกับพยายามจะซ่อนประมาณว่าพอเอคิน่าเหมือนกับไปพูดกับซูบารุประมาณว่าบอกกูมาว่ามันคืออะไรเล่ามาให้หมดเพราะฉันคือแม่มดแห่งความโลภฉันอยากจะรู้ที่สุดอย่างเกี่ยวกับโลกใบนี้เพราะสิ่งที่ฉันทำได้ก็คือทำได้แต่มองอะไรนู่นนี่นั่นน่ะมันเป็นสิ่งที่น่าสนใจมากเลยนะกับมุมมองของเอคิน่าเวลาพูดประโยคแบบนี้ออกมาเพราะว่ามันมันตีความได้หลายอย่างนะอย่างที่หนึ่งคือว่าโอเคคือเขาเล่าให้ฟังก็เล่าได้แหละถ้าเกิดว่าเขาไว้ใจคุณอะไรนู่นนี่นั่นนะแต่ว่าตอนนี้ก็คือน่าจะโอเคแล้วล่ะกับเรื่องราวของความไว้ใจกันระหว่างตัวของซูบารุกับเอคิน่าเพราะเอคิน่าก็ไม่ได้ทำอะไรได้แบบเป็นเดือดเป็นร้อนตรงๆกับตัวซูบารุอะไรขนาดนั้นเพราะว่าเอคิน่าก็บอกมาแล้วไงว่าตัวเองเคยโดนฆ่าจากแม่มดไอสเตล่าอะไรว่ากันไปกูตายสัตว์กูจะทำอะไรมึงได้วะกูก็แบบแค่มาแวะเป็นเพื่อนมึงเฉยๆมึงอยากจะผ่านกับการทดสอบนี้ใช่ปะกู spoil ไม่ได้เว้ยถ้าถ้า spoil ไปปุ๊บเดี๋ยวแบบไอ้นี่ไงเดี๋ยวมันผิดกฎในนู่นนั่นต่างๆนานาเออแต่มึงอยากคุยป่าวะคุยดิเออมาคุยเลยมีอะไรเปล่าอะไรอย่างเงี้ยแล้วพอมาคุยปุ๊บทีเนี้ยพอไอ้น่าเหมือนกับมันอารมณ์ประมาณว่าโอเค สิ่งที่ฉันทำได้มันมีเพียงแค่การเฝ้ามองฉันไม่สามารถในการลงไปอยู่ในโลกจริงๆได้ แต่ฉันก็ยังคงอยากจะรู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นข้างนอกแล้วอนาคตมันมีสิ่งที่น่าสนใจที่ผมเดาว่าเอคิน่าเนี่ยไม่น่าจะเป็นตัวละครดีขนาดนั้นนะผมคิดว่างั้นนะเอคิน่าน่าจะเป็นตัวละครที่แบบมีลับลมคมในเยอะพอสมควรนะครับเพราะว่าพอแกพูดมาประมาณว่ากูออกไปโลกภายนอกไม่ได้เพราะกูตายอย่างที่มันบอกคือมันตายอ่ะมันมีแต่ร่างอย่างเงี้ยมันมีแต่ร่างวิญญาณแบบเนี้ยแล้วอาจจะใช้ซูบารุในการเหมือนกับเป็นสายในการแบบเอาข้อมูลมาแลกเปลี่ยนกับเอคิน่าแล้วเอคิน่าเนี่ยอาจจะใช้ประเด็นแบบนี้แหละในการที่จะไปทำอะไรอย่างอื่นก็ได้ในชีวิตแกเพราะแกพูดแบบมีลับลมคมในมากในตรงนี้นะครับผมนะแต่หลายคนก็จะไปตีความว่าตัวของเอคิน่าคือแบบพยายามเอ็นดูซูบารุอะไรนู่นนี่นั่นคือเล่นละครแหละนะครับถ้าเกิดว่าดูออกนะเอคิน่าพยายามเล่นละครอยู่นะครับซึ่งน่าสนใจนะในการเขียน dynamic character ตรงนี้นะครับสิ่งที่เป็นจุดเด่นของ Re:Zero มาตั้งนานแล้วก็คือเรื่องราวของ dialogue นะครับโดยเฉพาะยิ่ง dialogue เวลาพูดคุยกันในการเหมือนกับแลกเปลี่ยนความเห็นกันแล้วก็เหมือนกับเป็นการวัดใจวัดข้อมูลซึ่งกันและกันเนี่ยไม่ว่าจะเป็นรอสวอลกับซูบารุหรือแม้แต่ซูบารุกับเอคิน่าเนี่ยสิ่งเหล่านี้มันเป็นสิ่งที่แบบว่าโต Re:Zero ทำได้ดีมากแล้วยังคงเป็นจุดเด่นจุดหนึ่งเลยละกันที่แบบทำให้ผมยังคง enjoy Re:Zero แต่ว่า ถึงเวลานั้นถามว่าทำไมถึงไม่ได้อันดับหนึ่งเพราะว่ามันยังคงมีฉากแบบนี้อยู่เกิดขึ้นภายในซีรีส์มันก็ยังคงมีหลายๆสิ่งหลายๆอย่างอยู่ที่ผมมองว่าเรื่องเหมือนกับแค่พยายามจะยืดเนื้อเรื่องออกไปจากสิ่งที่มันน่าสนใจจริงๆหรือว่าไอการตายของซูบารุหรือต่างๆนานาน่ะเราเห็นมันตั้งแต่ภาคแรกแล้วผมพูดตรงๆผมแอบเบื่อเอางี้ดีกว่านะครับผมนะคือคือรู้แหละว่ามันทรมานรู้แหละว่ามันตายหลายรอบมากมันเจ็บปวดมากเลยนู่นนี่นั่นโอเคสุดยอดมากทรมานจริงๆเลยแล้วไงต่อแล้วพยายามจะแก้ไขยังไงบ้างหรือว่าพยายามจะทำให้มันแย่ลงกว่าเดิมยังไงบ้างล่ะก็พูดมาดีกว่านะครับผมนะ